สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับมาฮอดแล้ว แต่ว่าเบิ่งทางเขาพี่น้องรถได้ถอยก้นเขาบ่ได้มีฝีมือค่อยเขาได้ เบิ่งปวดปวด เบิ่งใน ในทาโบกรถ พักไว้พักไว้ รถบ้านเฮามาฮอดทุกคันแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ ต้องได้ถอยก้นเขาครับพี่น้องครับ เออปวดปวด เอา มีฝีมือบ่ แล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ ปวดอ่ะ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  ถามว่าสันละเขาว่าได้แท้ครับพี่น้องครับเดินหน้าเขาว่าได้เลย อ้าวฝีมือฝีมือ เลยเลยเลย โอ้ย คอยลงคอยลง โอ้ยเพียงแต่เพียงยาข้างในแถวหมู่นี่ไหม เอา ค่อยๆ โอ้ ทางเหลี่ยมปูนครับพี่น้องครับ มีแนวมาห้องดีได้ไหม ทางโอ้ เหลี่ยมปูนปะ เหลือขั้นไหนบ้านี่ เหลือของยายดมปะ เป็นเดินสนามโรงเรียนครับพี่น้องครับโอ้สนามกว้างขวาง ดีมากๆเลยตัว เอาใส่ฝีมือเด้อยายดมเอ้ย รถคันนี้ยาวกว่าหมู่ ยาวใหญ่กว่าหมู่ เอาตามแบบฉบับคือเจ้าของมาละ
เจ้าของว่า
มามา เลยเลยเลย พูดอ่ะโอ้ ฝีมือระวายเลย เลยเลยเลย มา
ตรงมาตรงมาตรงมา ขวาเบิดขวาเบิดขวาเบิด้
เอ ย
เดี๋ยวโยกหน้าเลี้ยวซ้ายไปโยกหน้าหักซ้ายไปหน่อย เดินหน้าไปก่อน เดินหน้าไปเดินหน้าไปพอพอพอ โยกหน้าไป
โอ้
หักซ้ายไปเลยซ้ายไปเลย ซ้ายขวาขวาเบิดขวา
ขวามาขวามาขวามา
ขวาขวาขวาไปเลยขวาไปเลย อะไรมาเลยขวาไปขวาไป
ขวามาขวามา
ขวาไปขวาไป
เลยเลย
ไปไปไป ตรงลงไปก่อนตรงลงไปก่อน
ตรงไปตรงไปโอ้ย
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน จอดอยู่ท้ายรถไฟยายสุกคุณก่อนอ่ะ
อ้าว เยี่ยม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 
ไปไปไปถอยไป
โอ้ลงหมองนี่พอดีเลย ลงหมองปูนหักพอดีเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดเลย นานละโอ้
เป็นบ่นี่
ฝีมือว่ะ
เป็นบ่นี่
ฝีมือฝีมือ เหยียบถุงยางเสียออกไป โอ้ยแดดพี่น้องเอ้ย แดดคักแดดเนี่ยเลย โอ้ โอ้ ดอกกะเหล่าคืองามจัง บุญเอียงแม่นี่แม่
ใช่
นี่แหละ
มื้อนี้บุญนั่นแจกข้าว
อ๋อ
มื้อวานแม่นบุญผะเหวดมื้อก่อนบุญผะเหวดเพิ่น
อืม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  กุญแจข้าว รถบัสเฮามาฮอดทุกคันแล้วครับพี่น้องครับสี่คันแล้ว มาในฮ้อนแดดหาหม้องอยู่หม้องเซาดีกว่าทีนี้ โอ้ห่มนี่คือดีแท้วะ ห่มนี่ดีดี โอ้ยย่างตากแดดบ่ได้พี่น้องร้อนหลาย มาครบแล้วนะครับนี่ครับเดิน เดินสนามโรงเรียน โอ้สุดยอดเดินกว้างขวางดีครับพี่น้องครับเอามาเลยอย่าลืมมาให้กำลังใจได้พี่น้องเด้อนะครับ นี่คือ อยู่บ้านสร้างแก้ว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นครับ เวทีเขามาหอดปุ๊บอะ จัดการตั้งไว้ตรงเวทีเลย รถบัสเขามาครบทุกคันแล้ว อ่อนซ่อนแดด แดดกล้าไหล หาหมองของห่มพี่น้อง เออ โอ้ย ผิวสีละลายแล้ว นี่ด้านหลังเวทีครับพี่น้องครับ โอ้ยบ่ฮ้อนบ่น้อเนาะ ด้านหลังเวที โอ้พี่มองอยู่มองเศร้าเฮาหลายตัวนี่ หลายถึงหลายมากเลยแหละ ใครใครใคร โอ้ย เออ พากันอยู่สิเลยพี่น้องนี่หมองอยู่หมองเศร้าใครอยู่ หอประชุมหมด โอ้โหโหโห ใครเนี่ยตอนนี้มีหมองเศร้าครับพี่น้องครับ การใช้พอตัวโดนหรอวะ เดี๋ยวจะคลิปละ โอ้หอน อืม มันหอนน้ำอากาศนี่แหละ ให้อยู่มีหมองห่มหมองอยู่หมองเศร้าเนาะ สถานที่ที่ว่าโอเคครับพี่น้องโอเคมากๆเลย อาสาระคลิปนี้ไว้เส้นนี้พี่น้องพอกันไหมในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official อยู่หมองเศร้าก็ตามนี้แหละพี่น้องโอ้ขอทาขอทา ไปนะครับสวัสดีครับ